สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่บนสกายวอล์กนะฮะ ที่เชื่อมระหว่างสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์กับ เอ็มโพเรียม แล้วก็ เอ็มคอเทีย นะฮะ สกายวอล์กก็ทอดยาวไปนู่นเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินห้างเปิดใหม่นะฮะ แถวๆ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะฮะ ก็คือห้าง เอ็มสเฟีย นะฮะ ก็ภายในห้าง เอ็มสเฟีย ก็จะมี อีเกีย สาขาใหม่ด้วยนะฮะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ อีเกีย ก็มีทั้งหมด สาม สาขาแล้วนะครับ สาขาแรกก็อยู่ที่บางนานะฮะ ก็เคยไปเดินเมื่อ สิบ ปีก่อนนะฮะ อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่บางใหญ่นะครับ ซึ่งทั้งสามสาขานะครับ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาได้นะฮะ ถ้า สาขาบางนานะฮะ ก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงอุดมสุขนะฮะ แล้วก็จะมีรถ shuttle bus จากอุดมสุขเข้าเมกาบางนานะฮะ อีเกียก็จะอยู่ในเมกาบางนานะครับ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ที่บางใหญ่นะฮะ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงไปลงที่สถานีตลาดบางใหญ่ได้เลยนะครับ สาขานี้ก็อยู่ติดกับรถไฟฟ้าเช่นกันนะฮะ ก็คือ สถานีพร้อมพงษ์นะฮะ ก็เป็นห้างที่ใหญ่โตพอสมควรนะฮะสำหรับห้างเอ็มสเฟียนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นโซนของอีเกียนะครับ ก็วันนี้ก็พาชมเท่าที่ชมได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็มีสวนสาธารณะนะฮะ ก็มีคนมาเดินวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ นี่นะฮะ ตอนเย็นๆนะฮะ เขาเรียกว่าอุทยานเบญจสิรินะฮะ ตรงนี้ ตรงนู้นก็มีสนามเด็กเล่นด้วยนะฮะ น้องๆ ที่เพิ่งเลิกเรียนก็มาเล่นชิงช้าเล่นสไลเดอร์กันนะฮะ แล้วก็มีผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะครับ มีร้าน สะดวกซื้อด้วยนะฮะ มินิมาร์ทนะครับ ข้างล่างก็เป็นถนนสุขุมวิทนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะฮะ ที่ถนนสุขุมวิทรถก็เริ่มติดแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่นักเรียนกับ เหล่าบรรดาข้าราชการเลิกงานนะครับ นี่นะฮะ ลูกศรชี้ไปที่ เอ็มสเฟีย นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าสองข้างทางที่เราเดินเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกต้นไม้ใบหญ้านะฮะ ประดับประดาอยู่สองข้างทางนะครับ เพื่อนๆทุกคน ก็ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศตรงนี้มันก็ร่มรื่นดีนะฮะ ก็เหมือนเราเดินอยู่บนสกายวอล์กลอยฟ้านะฮะ แถวแถวประเทศสิงคโปร์เลยก็ว่าได้นะครับ ผมไม่เคยไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์นะฮะ แต่ก็ดูคลิปของคนอื่นนะฮะ ที่เขาไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์นะฮะ แต่ว่าตัวเองจริงๆก็มีญาติอยู่ที่นั่นนะฮะ มีญาติอยู่ที่สิงคโปร์ แต่งงานมีครอบครัวเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ไปหาเขาเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีเวลานะครับ ข้างหน้าก็เป็นทางเข้าเอ็มสเฟียร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าห้างกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเดินหมดไหมนะทุกคน เพราะว่ามันเย็นแล้วด้วยนะฮะทุกคน เข้าเอ็มสเฟียร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมเดินโซนนี้ก่อนนะฮะ ดูว่ามีอะไรนะครับ ข้างหน้าก็มีสตาร์บัคนะฮะร้านกาแฟนะครับ ซ้ายมือก็มีลิฟต์แก้วนะฮะ โอ้โหเพื่อนๆดูสิตรงนี้นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันใหญ่นะฮะ ดูพื้นทางเดินสิฮะ เพื่อนๆดูสิครับ สวยดีนะฮะทุกคน มีต้นคริสต์มาสด้วยนะฮะ ห้าต้นนะครับ ต้นสีเขียวใหญ่ที่สุดนะครับ ต้นสีแดง ก็ ใหญ่รองลงมานะฮะต้นสีเขียวด้วยนะฮะแล้วก็มีต้นเล็กอีกสองต้นนะครับ ก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะฮะ มีร้านอาหารไทยด้วยนะครับทองสมิธนะฮะแต่เป็นหม้อไฟนะฮะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะอันนี้เป็นหม้อไฟนะครับทองสมิธนะฮะ ก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวหาบันไดเลื่อนลงข้างล่างดีกว่านะฮะ ข้างล่างก็มีกูเม่มาร์เก็ตนะฮะซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลงข้างล่างก่อนนะฮะ แล้วก็อาจจะหาบันไดเลื่อนขึ้นอีกฝั่งนึงนะครับ ตรงนี้ก็มีกูเม่มาร์เก็ตนะฮะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่นะฮะ กูเม่มาร์เก็ตนะครับ ตรงนี้ก็มีของกินเยอะแยะเลยนะฮะ อารมณ์ก็เป็นแบบ food court นะฮะเป็นแบบศูนย์อาหารนะครับ โอ้โห น่ากินทั้งนั้นนะฮะ มีไก่ย่างหมูย่างบาร์บีคิวหมูนะครับ หมูย่างกับไก่ย่างไม้ละยี่สิบนะครับแต่บาร์บีคิวหมูกับบาร์บีคิวไก่ไม้ละหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ เป็นฟู้ดคอร์ทนะครับ มีที่ให้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็มีต้นคริสต์มาสนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นบันไดเลื่อนอีกครั้งดีกว่านะครับ
แจกไม่ไหว
ก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะกูเม่มาร์เก็ตก็จะอยู่ที่ชั้น G นะครับ อีเกียก็จะอยู่ที่ชั้นสามนะฮะสามแล้วก็สี่นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นชั้นสองก่อนนะฮะ ไปรีวิวชั้นสองในส่วนที่ยังไม่ได้รีวิวนะฮะ ในส่วนที่ มีร้าน เค เอฟ ซี นะครับ เผื่อผมจะได้ไปซื้อไอศครีมที่ร้าน เค เอฟ ซี ด้วยนะฮะ นี่นะครับ เค เอฟ ซี นะฮะทุกคน ก็มีที่นั่งให้กินเยอะแยะเลยนะฮะฝั่งนี้ ถ้าสั่งอาหารก็สั่งฝั่งนี้นะฮะกับพนักงานแล้วก็เอาอาหารมานั่งกินฝั่งนี้นะครับ ตรงนู้นก็มีร้านอาหารนะฮะรู้สึกจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เมื่อกี้คุยกับพนักงานนะสาขานี้เนี่ยนะฮะเขาจะให้สั่งกับเครื่องนะฮะหรือไม่ก็สั่งกับพนักงานตรงนี้นะฮะแต่ว่า ของหวานไม่มีนะฮะไอศครีมไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับทุกคน บรรยากาศก็ยังคงมีความเป็นคริสต์มาสนะฮะ เพราะว่าก็เพิ่งเลยเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่มานะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสามดีกว่านะครับ อีเกียก็จะอยู่ที่ชั้นสามนะฮะ ใครที่กำลังมองหาสินค้าที่จะ ไปตกแต่งบ้านนะฮะ หรือว่าซื้อเข้าบ้านนะครับ ก็ มาได้นะฮะ หรือว่าถ้าไม่ได้ซื้อสินค้าหรือว่าอยาก กินอาหารสวีเดนต้นตำรับนะฮะ ก็มาที่อีเกียสาขานี้ได้นะครับ ก็ติดรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ เดี๋ยวผมก็คิดว่าอาจจะซื้อเฟรนช์ฟรายกินสักหน่อยนะฮะ ไหนๆมาแล้วนะครับ เห็นพี่ผมบอกนะฮะว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะฮะวันสิ้นปีนะฮะสามสิบเอ็ด ธันวานะครับ อีเกียก็มี บุฟเฟ่นะฮะ บุฟเฟ่อาหารสวีเดนนะฮะ ราคาหัวละ สี่ร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงถ้าเทียบกับโรงแรมนะฮะ ถ้าไปกินในโรงแรมก็หมดไปเป็นพันแล้วนะฮะ หัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีภาพวาดศิลปะต่างๆนะครับ ข้างหน้าก็มีร้านแว่นนะฮะ มีเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มีรองเท้าด้วยนะฮะทุกคน รองเท้า สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็มองเห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส วิ่งผ่านได้ชัดเลยนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้เป็นชั้น เอ็ม นะฮะ ยังไม่ใช่ชั้นสามนะฮะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปอีกชั้นนะฮะ อีเกียจะอยู่ที่ชั้นสามนะครับ อีเกียอยู่ข้างบนแล้วนะฮะทุกคน โอ้โห เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ บนถนนสุขุมวิทรถก็เริ่มติดแล้วนะครับ เป็นช่วงที่หลายๆคนเลิกงานนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆแวะชั้นสามก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็มีต้นคริสต์มาสนะฮะ หลายต้นเลยนะฮะ ต้นสีม่วงเป็นต้นใหญ่ที่สุดนะครับ มีกี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห มีทั้งหมดแปดต้นเลยนะฮะทุกคน เยอะนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านขายพวกเสื้อแจ็คเก็ตนะฮะ เสื้อที่เอาไว้ใส่ออกกำลังกายนะครับ เล่นกีฬานะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายพวกเสื้อผ้าที่เอาไว้สำหรับใส่ออกกำลังกายนะครับเล่นกีฬานะฮะ หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินไปแถวๆอีเกียกันนะฮะเดี๋ยวไปหาอีเกียก่อนนะครับไหนๆมาแล้วก็ต้องมาอีเกียนะฮะ ถึงไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะฮะมากินของเล็กๆน้อยๆ ที่อีเกียก็ไม่เลวนะฮะเป็นของทานเล่นนะฮะก็คิดว่ารอบนี้จะซื้อเฟรนช์ฟรายกินนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อวินเทจนะฮะของผู้ชายนะฮะ ผมเองก็เพิ่งมาใหม่ด้วยนะฮะยังไม่คุ้นเคยกับที่นี่นะฮะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งนะฮะ กูเม่มาร์เก็ตก็อยู่ชั้น G นะฮะ แล้วก็มีชั้น จี เอ็ม นะครับแล้วก็ชั้น M นะฮะที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีชั้น บี หนึ่ง บี สอง นะฮะ บี หนึ่ง บี สอง ก็เป็นพวกที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองนะฮะทุกคนจริงๆก็คิดว่าเรามาอยู่ชั้นสามแล้วนะฮะทุกคน ยังหาอีเกียไม่เจอเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองนะฮะ เดี๋ยวขึ้นบันไดเลื่อนที่ชั้นสองเลยนะฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่ชั้นสองก่อนนะครับ ห้างเอสโซเฟียนี่ก็เป็นห้างเปิดใหม่นะฮะผมเองก็เพิ่งมาครั้งแรกนะฮะยังไม่เคยมานะครับ นี่นะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ มุ่งหน้าสถานีหมอชิดนะฮะเป็นขบวนเสริมในช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมชั้นสองก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆขึ้นอีเกียนะฮะ ชั้นสองก็จะเป็นพวกโชว์รูมรถนะฮะ ก็มีพวกรถยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ มา จัดแสดงโชว์นะฮะ ในราคาที่เรียกว่าน่าจะราคาพิเศษนะฮะ รถรุ่นนี้ก็เป็นรถยุโรปนะฮะ ราคาก็ ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ สำหรับรถยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ นี่นะฮะ
You're on the bike? Where are you going right now?
ชอบรุ่นไหนก็เล็งเอาไว้นะฮะทุกคน ทำงานเก็บตังค์เอาไว้นะฮะ มีตังค์เมื่อไหร่ก็ค่อยมาซื้อนะครับ ก็เป็นรถยุโรปนะฮะ ส่วนใหญ่คนไทยก็จะใช้รถญี่ปุ่นนะฮะ แต่ก่อนผมก็เคยใช้รถญี่ปุ่นนะฮะ ฮอนด้านะฮะ แต่เดี๋ยวนี้บ้านผมก็ใช้รถเกาหลีนะฮะ เกาหลีสำคัญล้วนๆเลยนะฮะ ยี่ห้อฮุนไดนะครับ ถ้าเป็นรถตู้ของฮุนไดนี่นะฮะ ขายดีสุดๆนะฮะ เราจะเห็นรถตู้ฮุนไดนี่วิ่งบนท้องถนนในประเทศไทยในกรุงเทพเยอะที่สุดเลยนะฮะ ข้างหลังก็มีรถรุ่นต่างๆนะฮะ ก็เป็นรถยุโรปนะฮะทุกคน รถยุโรป รถสปอร์ตนะฮะ รถของคนมีสตางค์นะฮะ รถของคนรวยนะครับ อันนี้ยี่ห้อเปอร์โยนะฮะ พ่อผมเคยใช้อยู่นะฮะ ยี่ห้อเปอร์โยนะครับ อันนี้เป็นรถสปอร์ตนะฮะ คันนี้นี่โอ้โห น่าจะหลายล้านอยู่นะฮะ ประมาณสองล้านสามล้านนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถนะฮะทุกคน มีรถจี๊ปด้วยนะฮะ โอ้โห เพื่อนๆดูสิคันนู้นนี่คล้ายๆรถทหารเลยนะครับ ลุยน้ำได้นะฮะ ขับไปเขาใหญ่ ไปกางเต็นท์นอนนี่สนุกเลยนะฮะ นี่นะครับ รถจี๊ปคันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกรถครอบครัวนะฮะ ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่โอ้โห สนุกเลยนะฮะ ไปเขาใหญ่ไปนครนายก นะฮะ ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขานะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อวอลโว่นะฮะ วอลโว่ก็ยุโรปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปอีเกียดีกว่านะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านทูนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นชั้นสามดีกว่านะฮะ จะพาไปที่อีเกียนะครับ นี่นะฮะอีเกียนะครับ ร้านอาหารของอีเกียก็น่าจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงที่คนเข้าคิวเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อเฟรนช์ฟรายนะครับ นี่นะฮะอีเกียนะครับ ก็เป็นต้นตำรับอาหารสวีเดนนะฮะที่นี่นะครับสำหรับอีเกียนะฮะ ตรงนี้ก็มีมุม breakfast นะฮะอาหารเช้านะครับ ก็มีเหมือนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ มีขนมขบเคี้ยวด้วยนะฮะ คล้ายๆร้านสะดวกซื้อเล็กๆนะฮะ เข้าไปซื้อเสร็จปุ๊บก็มีพนักงานแคชเชียร์นั่งประจำอยู่นะฮะ ก็เอามาจ่ายตังค์กับพนักงานแคชเชียร์ได้นะครับ นี่นะครับ เมนูก็ตามนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าคิวซื้อเฟรนช์ฟรายกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีจอให้สั่งอาหารได้นะฮะ ในอนาคตนะครับ ก็เหมือน เค เอฟ ซี McDonald's เลยนะฮะทุกคน ก็มีจอแบบนี้นะครับ เมนูของทานเล่นก็มีฮอทดอก มีเฟรนช์ฟราย มีไก่ทอดสองชิ้น ไก่ทอดสี่ชิ้นนะฮะ แต่ว่าผมจะกินเฟรนช์ฟรายนะฮะในรอบนี้ หลังจากที่ซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถไปนั่งตรงนั้นได้นะฮะ มีที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ แต่ถ้าต้องการจะห่อกลับก็ตามสะดวกเลยนะฮะทุกคน อยู่ที่ว่าใครสะดวกอะไรยังไงนะครับ ก็ได้มาอย่างรวดเร็วนะฮะ อันนี้ก็คือของที่ผมสั่งนะฮะ ก็คือไอศครีมถั่วเหลืองกับเฟรนช์ฟรายนะฮะ เฟรนช์ฟรายสี่สิบเก้าบาท ไอศครีมถั่วเหลืองโคนเล็กแปดบาทนะครับ ไอศครีมที่นี่ก็จะเป็นไอศครีมเพื่อสุขภาพนะฮะ มีรสโยเกิร์ต มีรสถั่วเหลืองนะฮะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันเลยนะฮะทุกคน ก็มีที่ให้กดน้ำอัดลมนะฮะ บริการตัวเอง self-service นะฮะ เหมือนใน เค เอฟ ซี เลยนะฮะทุกคน น้ำอัดลมก็แก้วละสามสิบเก้าบาท เติมได้ไม่อั้นนะฮะ เติมฟรีด้วยนะครับ ก็มีโต๊ะให้ยืนรับประทานอาหารแบบนี้ได้นะฮะ กินไปก็ชมวิวไปนะ นี่นะครับก็คือ ของที่ผมสั่งมานะฮะ มีเฟรนช์ฟรายกับไอศครีมถั่วเหลืองนะฮะ ไอศครีมเพื่อสุขภาพของอีเกียนะฮะ เฟรนช์ฟรายก็ สี่สิบเก้า นะครับ ไอศครีมถั่วเหลืองก็ราคาอยู่ที่ แปด บาทนะฮะ คนเล็กนะครับ กินไปก็ชมรถไฟฟ้า บี ที เอส วิ่งไปวิ่งมานะฮะทุกคน โต๊ะริมหน้าต่างก็ดีอย่างนี้นี่แหละครับ ก็มีซอสให้เติมด้วยนะฮะ เติมฟรีนะฮะ มีมัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศนะฮะ เดี๋ยวผมเติมซอสมะเขือเทศดีกว่านะครับ วิธีเติมก็กดตรงนี้เลยนะฮะ ก็คล้ายๆ เค เอฟ ซี นะฮะ ที่มีให้เติมแบบนี้นะครับ กินไปก็นั่งชมวิวรถไฟฟ้าไปนะฮะ วิ่งไปวิ่งมานะครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ กินเสร็จก็เอาขยะมาทิ้งที่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอสโซเฟีย ห้างเปิดใหม่ ใกล้ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ ที่ เอสโซเฟีย เองก็มี อีเกีย นะฮะ ถ้าไม่ได้มาซื้อของที่ อีเกีย นะฮะ ก็สามารถมา กินข้าว กินอาหารสวีเดนที่ อีเกีย ได้นะครับ ก็มีเมนูหลากหลายในสไตล์สวีเดนนะฮะ จะมากินของทานเล่น หรือว่าจะมากินอาหารจานหลักก็ได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ